เคยรู้สึกแบบนี้ไหม ไอ้ความรู้สึกเหมือนมีอะไรหนักๆมาทับอก ตอนที่ปากเราบอกใครๆว่า ได้เลย สบายมาก ไม่มีปัญหา แต่ข้างในนี่สิ มันตะโกนลั่นว่าไม่ไหวแล้วโว้ย ไอ้คำง่ายๆที่พูดไม่ออก คำว่าไม่ อาการแบบนี้เลย ที่ฝืนใจตอบตกลงทั้งๆที่ใจอยากปฏิเสธ มันคือจุดเริ่มต้นของการสร้างกับดักให้ตัวเอง รู้ตัวหรือเปล่า กับดักที่อาจจะชื่อเท่ๆว่าฮีโร่เพื่อนรัก คนดีประจำกลุ่ม คนที่พร้อมแบกทุกอย่าง แก้ปัญหาให้ทุกคนเป็นหน่วยกู้ภัยเคลื่อนที่ไปซะงั้น มองเผินๆมันก็ดูดี ดูเป็นคนพึ่งพาได้ ดูเป็นคนเสียสละเนอะ แต่การสวมบทบาทฮีโร่ตลอดเวลานี่สิ มันคือภัยเงียบชัดๆ ที่กำลังกัดกินชีวิตเราไปทุกวัน ทีละนิดทีละนิด ทำไมเรื่องนี้มันสำคัญ ทำไมเราต้องมาคุยกันจริงจัง เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องคิดไปเอง แต่มันคือความจริง คือหลักการทำงานของใจเรานี่แหละ ที่คนสำเร็จ คนที่เขามีความสุขจริงๆ เขาเข้าใจ แล้วก็นำไปปรับใช้กัน เพื่อรักษาพลังงานชีวิต เพื่อสร้างทางเดินของตัวเองจริงๆ ถ้าอยากหลุดจากวงจรชีวิตที่มันเหนื่อยๆหน่ายๆแบบนี้ ฟังทางนี้ให้ดี ลองมาดูกันชัดๆก่อน ว่าการเป็นคนดีเกินไป เป็นฮีโร่เพื่อนรัก มันต้องแลกด้วยอะไรบ้าง ต้นทุนมันสูงขนาดไหน ข้อแรกเลยที่ชัดเจนมาก คือเวลาชีวิตครับ เวลาของเรามันหายไปเลย ทุกครั้งที่เราตอบตกลง กับเรื่องที่ไม่ใช่ของเราโดยตรง หรือเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับเป้าหมายเราเลย เรากำลังเอาเวลาที่มีค่านั้นแหละ ที่มันไม่มีวันย้อนคืนมาได้แล้ว ไปแลกกับบางอย่าง ที่อาจจะไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับชีวิตเราเท่าที่ควร เวลาที่จะได้พักผ่อนจริงๆ เวลาอยู่กับครอบครัว คนที่เรารัก เวลาที่จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ หรือทำตามฝันตัวเองบ้าง เวลาพวกนั้นมันโดนแบ่งไปหมดเลย แค่เพราะคำว่าได้คำเดียว พลังชีวิต พลังใจก็เหมือนกัน มันมีจำกัด มันหมดได้ นึกภาพแบตเตอรี่มือถือก็ได้ ชัดดี เปิดทุกอย่าง เล่นทั้งวัน ไม่นานก็หมดเกลี้ยง พลังชีวิตเราก็ไม่ต่าง ถ้าเอาแต่ใช้ไปกับการแก้ปัญหาให้คนอื่น ตอบสนองทุกคน แล้วพลังงานสำหรับเรื่องสำคัญสำคัญของเราล่ะ มันจะเหลือพอได้ยังไง สุดท้ายก็หมดแรง หมดไฟ เกิดภาวะหมดไฟขึ้นมาง่ายๆเลย ข้อต่อมาที่หนักหนาไม่แพ้กัน คือความเครียดสะสม ความเครียดที่มองไม่เห็นนี่แหละ การต้องแบกความคาดหวัง แบกปัญหาคนอื่นไว้กับตัว มันหนัก มันกดทับจิตใจเราเงียบๆ ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆ ส่งผลเสียโดยตรงต่อสุขภาพร่างกาย สุขภาพใจแบบเต็มๆ อาการนอนไม่หลับทั้งที่เหนื่อยๆ ปวดหัวบ่อยๆ ปวดคอบ่าไหล่เรื้อรัง หงุดหงิดง่ายขึ้นผิดปกติ อารมณ์แปรปรวนง่าย หรือป่วยบ่อยกว่าเดิม อาการพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือสัญญาณเตือนจากร่างกายแล้ว ว่าเฮ้ยไม่ไหว ฝืนเกินไป นี่คือภาระทางอารมณ์ที่มันเกินลิมิต มันทำลายระบบต่างๆในร่างกายเราได้เลย ยังไม่พอการเอาแต่ทำตามใจคนอื่น ทำในสิ่งที่คนอื่นคาดหวัง จนเราลืมถามตัวเองว่าแล้วตัวเราละอยากได้อะไรกันแน่ นานวันเข้ามันทำให้เราสูญเสียความเป็นตัวเองไปเลย กลายเป็นใครก็ไม่รู้ที่ใช้ชีวิตตามเงื่อนไขของคนอื่น ตอบคำถามสำคัญที่ว่าชีวิตนี้ เราต้องการอะไรจริงๆไม่ได้ อันนี้น่ากลัว แล้วเรื่องที่มันอาจจะฟังดูแปลกๆ แต่จริงมากๆก็คือ ยิ่งเรายอมง่าย ยิ่งเราเป็นคนดีพร้อมช่วยตลอดเวลา คนอื่นเขาไม่ได้เห็นคุณค่าเรามากขึ้นเสมอไป ไม่เลย หลายครั้งมันกลับกันซะงั้น เขากลับเคยตัว มองว่ามันเป็นเรื่องปกติ ความช่วยเหลือของเรากลายเป็นหน้าที่ กลายเป็นของตายไปซะอย่างนั้น ความเกรงใจที่เคยมีก็หายไป หนักกว่านั้นคือเราจะกลายเป็นเหมือนแม่เหล็ก คอยดึงดูดแต่คนที่ชอบเอาเปรียบ คนที่เห็นแก่ตัวเข้ามาในชีวิต การเป็นฮีโร่เพื่อนรัก มันส่งผลเสียกับชีวิตเราขนาดไหน ทั้งเวลาพลังงาน สุขภาพ ตัวตน ความสัมพันธ์ มันถึงเวลาแล้วจริงๆ ที่จะหยุดทำร้ายตัวเองด้วยความใจดีที่ผิดที่ผิดทาง แต่อย่าเพิ่งถอดใจไป ทางออกมันมีอยู่ แล้วก็ง่ายกว่าที่คิดด้วย กุญแจสำคัญเลย ที่จะปลดล็อกชีวิตคุณจากสิ่งที่ผูกมัดเราอยู่นี่ มันซ่อนอยู่ในคำง่ายๆคำว่าไม่ หรือก็คือพลังของการปฏิเสธ ฟังดูอาจจะรู้สึกไม่ดี เหมือนเป็นคนใจดำหรือเปล่า แต่เชื่อเถอะว่าการปฏิเสธในความหมายนี้ มันไม่ใช่การพูดจาแข็งๆไร้น้ำใจ แต่มันคือศิลปะ คือทักษะการสื่อสารอย่างมีสติ คือการปฏิเสธอย่างเข้าใจ ทั้งความต้องการของตัวเอง และสถานการณ์ของคนอื่น หัวใจของมันคืออะไร คือการรู้จักสร้างขอบเขต หรือเส้นแบ่งที่ชัดเจนให้ชีวิต ลองนึกภาพบ้านเราดูสิครับ การมีรั้วบ้านมันสำคัญยังไง รั้วไม่ได้มีไว้กันคนดีๆออกไป แต่มีไว้บอกว่านี่คือพื้นที่ส่วนตัว ใครจะเข้าจะออกก็ต้องให้เกียรติกันผ่านประตูมาดีๆ การสร้างขอบเขตชีวิตก็เหมือนกัน คือการขีดเส้นให้ชัด ว่าแค่ไหนเราโอเค แค่ไหนมันเกินไปแล้ว แค่ไหนเรายินดี แค่ไหนมันเกินกำลัง ขอบเขตที่ดีมันไม่ใช่กำแพงทึบๆ แต่มันเหมือนรั้วโปร่งๆที่ยังมองเห็นกัน ยังสื่อสารกันได้ แต่ก็มีความชัดเจนในพื้นที่ของตัวเอง เรื่องนี้สำคัญมาก นักจิตวิทยาเก่งๆย้ำเสมอว่า ขอบเขตที่ดีคือรากฐานของความสัมพันธ์ที่ดีทุกรูปแบบเลย และการที่คุณกล้าขีดเส้น กล้าพูดคำว่าไม่สะดวก กล้าปฏิเสธสิ่งที่มันเกินขอบเขต มันคือการประกาศอิสรภาพให้ตัวเอง คือการบอกตัวเองและโลกว่า เวลาฉันมีค่า พลังงานฉันมีค่า ความรู้สึกฉันก็สำคัญ มันคือการฝึกเคารพตัวเองจากข้างในอย่างแท้จริง พอเราเริ่มเคารพตัวเอง คนอื่นก็จะเริ่มเคารพเรามากขึ้น มันเป็นพลังงานที่ส่งถึงกันได้ นอกจากการเคารพตัวเองแล้ว การกล้าปฏิเสธยังเกี่ยวกับการรู้จักเลือกสิ่งที่สำคัญจริงๆ หรือหลักการเลือกทำแต่สิ่งที่สำคัญจริงๆนั่นแหละ ชีวิตเราทุกคนมีเวลาจำกัด พลังงานจำกัด สมาธิก็จำกัด เราทำทุกอย่างให้ทุกคนไม่ได้หรอก เป็นไปไม่ได้ การที่คุณกล้าปฏิเสธเรื่องที่ไม่ใช่ เรื่องที่จะสูบพลังคุณไปเปล่าๆ มันไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวเลย แต่มันคือความฉลาดในการบริหารจัดการชีวิต มันคือการเปิดทางให้ตัวเองได้เอาเวลา เอาพลังงานไปทุ่มเท กับสิ่งที่มันโคตรสำคัญกับชีวิตเราจริงๆต่างหาก เอาละหลักการมันฟังดูดี แต่พอจะทำจริงมันยาก โดยเฉพาะคนไทยเรา เรื่องความเกรงใจนี่มันยืนหนึ่งเลย จะปฏิเสธใครที คิดหน้าคิดหลัง กลัวสารพัด กลัวเขาเสียใจ กลัวเขาโกรธ กลัวมองหน้าไม่ติด เข้าใจเลยครับ แต่ทักษะนี้มันฝึกได้ ไม่ต้องเปลี่ยนปุบปับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ลองดูเทคนิคพวกนี้เอาไปปรับใช้ดู ข้อแรกเลย เริ่มทีละก้าวเล็กๆ ไม่ต้องเริ่มเรื่องใหญ่โต ลองปฏิเสธเรื่องเล็กๆน้อยๆก่อน ที่มันไม่กระทบความสัมพันธ์มากนัก เช่นเพื่อนชวนไปไหนแต่เราเหนื่อย ลองบอกสุภาพสุภาพว่า ขอบใจมากเลยที่ชวน แต่วันนี้เราเพลียจริงๆขอพักก่อน ไว้วันหลัง ข้อ สอง สูตรเปิดดีปฏิเสธปิดดี จำง่ายๆคือชมหรือเข้าใจเขาก่อน แล้วค่อยบอกปฏิเสธอย่างสุภาพ พร้อมเหตุผลสั้นๆตามจริง แล้วก็ปิดท้ายด้วยคำพูดดีๆ หรือเสนอทางเลือกอื่น มันคือวิธีการพูดแบบแซนด์วิช เช่นหัวหน้ามอบงานนอกขอบเขตมา อาจจะบอกว่า ขอบคุณที่ไว้วางใจครับ แต่ช่วงนี้ผมมีงาน เอ บี ซี ต้องเร่งปิดให้ทันจริงๆ เกรงว่าจะแบ่งเวลามาทำตรงนี้ได้ไม่เต็มที่ต้องขอโทษด้วยครับ ลองปรึกษาทีมอื่นดูหรือยังครับ ข้อ สาม สั้นๆกระชับ ไม่ต้องอธิบายยืดยาว ยิ่งอธิบายเยอะ ยิ่งเหมือนแก้ตัว ยิ่งเปิดช่องให้เขาตื้อ บอกเหตุผลสั้นๆที่เป็นจริงก็พอแล้ว ข้อ สี่ ซื้อเวลาถ้ายังไม่กล้าปฏิเสธทันที ลองบอกว่าขอดูตารางก่อนเดี๋ยวแจ้งกลับ ขอคิดดูก่อนยังไม่แน่ใจ มันช่วยให้เรามีเวลาตั้งหลัก ข้อ ห้า เสนอความช่วยเหลือแบบจำกัดขอบเขต ถ้าพอช่วยได้บ้าง แต่ไม่ใช่ทั้งหมด ลองบอกไปเลย ช่วยทั้งหมดไม่ไหว แต่ช่วยตรงนี้ได้นิดหน่อย หรือให้ยืมได้เท่านี้ก่อน ข้อ หก ฝึกซ้อม ใช่ครับ ลองคิดสถานการณ์จำลอง แล้วลองซ้อมพูดกับตัวเองดู มันช่วยลดความไม่มั่นใจได้เยอะเลย หัวใจสำคัญคือการปรับกรอบความคิดหรือวิธีคิดของเราใหม่ เลิกมองการปฏิเสธว่าเป็นเรื่องแย่ แต่ให้มองว่ามันคือการดูแลตัวเอง คือการบริหารจัดการสิ่งที่เรามี คือการให้เกียรติตัวเองและคนอื่นด้วยความชัดเจน ทีนี้ลองนึกภาพชีวิตที่ดีขึ้นสิบเท่าดูสิครับ หลังจากที่เรากล้าปฏิเสธเรื่องที่ไม่ใช่ออกไป ภาพแรกเลย คุณจะมีเวลาเป็นของตัวเองมากขึ้น แบบเห็นได้ชัด เวลาที่จะได้ทำสิ่งที่รักจริงๆ อยู่กับปัจจุบัน พัฒนาตัวเอง หรือแค่พักผ่อนเฉยๆ ภาพต่อมา ความรู้สึกเบาสบาย ความเครียดที่เคยกดทับมันหายไป นอนหลับดีขึ้น ตื่นมาสดชื่น สมองโล่ง มีพลังงานเต็มเปี่ยม ภาพที่สาม คุณจะชัดเจนกับตัวเองมากขึ้น ได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังขึ้น รู้ว่าอะไรคือเป้าหมาย อะไรคือความสุขที่แท้จริงของคุณ และภาพสุดท้าย คุณภาพความสัมพันธ์รอบตัวจะดีขึ้น คนที่ใช่ เขาจะเคารพขอบเขตของคุณ ความสัมพันธ์จะจริงใจและเท่าเทียม ส่วนคนที่ไม่ใช่ เขาจะค่อยๆหายไปเอง ซึ่งดีแล้ว ชีวิตที่ดีขึ้นสิบเท่านี้ มันคือคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในทุกๆด้านจริงๆ คือชีวิตที่คุณเลือกเองและออกแบบเองได้ สรุปหัวใจสำคัญที่อยากให้จำไว้เสมอก็คือ ข้อแรกการเป็นคนดีเกินไป แบกทุกอย่าง มันทำร้ายตัวเอง ข้อสอง การปฏิเสธอย่างมีขอบเขต คือการเคารพตัวเองและผู้อื่น ข้อสาม ขอบเขตที่ชัดเจน คือพื้นฐานของสุขภาพใจ และความสัมพันธ์ที่ดี ข้อสี่ ทักษะการปฏิเสธอย่างสุภาพ มันฝึกกันได้ ข้อห้า การกล้าปฏิเสธเรื่องที่ไม่ใช่ จะเปิดทางให้ชีวิตที่คุณต้องการจริงๆ ลองนำไปปรับใช้ดูครับ เริ่มจากก้าวเล็กๆ แค่ก้าวเดียวก็ถือว่าสุดยอดแล้ว อยากชวนมาแชร์กันหน่อย เคยเจอสถานการณ์ปฏิเสธยากๆไหม แล้วรับมือกันยังไง หรือมีเทคนิคอะไรเด็ดๆ คอมเมนต์เล่าให้ฟังข้างล่างนี้ได้เลย ขอให้ทุกคนกล้าที่จะรักและเคารพตัวเองอย่างแท้จริง กล้าที่จะขีดเส้นเพื่อปกป้องเวลา พลังงาน และความสุขของตัวเอง ขอให้คุณได้ใช้ชีวิตในฐานะตัวคุณเอง ไม่ใช่ในฐานะฮีโร่ของใคร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องสรุปสั้นสวัสดีครับ